แม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสบอนที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดเนาะ พอกับน้องนันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เจ้สายจักเพิ่นสิพาไปไสดอกพี่น้อง เพิ่นชวนป้าป้าป้าว่าซั่นเฮาก็นำก้นเพิ่นเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปกินเพอว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ไปเบิ่งว่าร้านนี้สิแซ่บอยู่บ่เฮาบ่เคยไปจักเทื่อเนาะมีแต่เจ้เพิ่นเคยไปเพิ่นบอกว่าแซ่บอยู่เพิ่น อยู่บ้านศรีสว่างพี่น้องเอ้ย เพออยู่บ้านศรีสว่างเนาะ
ไปไหน โอ้ยไปน้ำกัน เออไปแต่กินเจ็บใจ
<laughs> แม่นยังเนาะวันนี้เนาะ
ว่าท่านได้ห้ออะไรจ่ายให้กันแล้วเอาอันน้องอี
เออ น้องอีกับน้องดาวโอ้
มานี่เนาะ
มาเฮียน
มา
น้องดาวมาเฮียน
เย็นปะได้อะไร
น้องดาวเฮียนปอใดเจ้ น้องดาวเฮียนปอใด
มานี่ลูกสาว น้องดาวเย็นปะได้ก็ สาวบอก
น้องดาวเฮียนปอใด
มันปสามบอกปสามบอก
ปอสามบ่
แม่แล้วปสามคือกัน
เอ อ เออ
น้องดาวอยู่หันบอกเออ่
แม น
น้องดาวก็น้องอี
กายแวบจังได้เห็น
อีนะบอกเออ
น้องดาวก็น้องอีมาเฮียนพี่น้องเอ้ย
รถเจ๊เพิ่นก็จะขึ้นรถขนมนี่น้องเลยสีชมพูอ่ะ
ไม่ แม่นสีชมพูอ่องต่องหวานแหววแต่แท้เจ้ หวานแหววคือหน้าตาแท้เนาะ <laughs> แต่แม่นหวานแหววค่ะรถเออแต่พ่อจะบอกจื้อคิดว่ารถเจ้เมื่อกี้นี่เออวางมาเศร้านี่ไหม
เออ
มาแล้วเพราะว่ารถตะพาม <laughs> คือไปต้องกันดีแต่เราสองคนนี่เนาะ
ลานลานกับลูก
หลานกับลุง
ลานกันลานกันละบ่าว
แม่นบ่
แม่น
ลุงที่ ชาวเลเออกับละบ่าวน่ะเนาะ
เพราะว่าเป็นน้อง
เรียนอะไรวะ
เป็นลูกลูกกาแฟ
เป็น เป็นลุงหรือหลานนี่แหละเฮาก็จำเอ้า เฮาบ่ฮู้ใช่ไหม
แต่ว่าเป็นลูกเฮา
เป็นลุงเป็นลุงของเฮาผู้ผู้นายข้างล่างเป็นหลานน่ะ เป็นน้อง
น้อง
เออ เอิ้นก็บ่ถูกดอก
พี่น้องละ
อันนี้ก็เป็นสุขศาลาบ้านศรีสว่างเนาะพี่น้องเนาะ
น้องลายไม่จำก็ได้
แม่นสุขศาลาบ้านศรีสว่างบ่อนแม่น้องอาเต้มาอะไรพี่น้อง เอาเป็นแพทย์อยู่อะไรเนาะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนบ้านศรีสว่างพี่น้อง
เออเขาเจ้าแบ่งเนาะ
โรงเรียนประถมสมบูรณ์เนาะ
เพื่อแบ่ง
เป็นโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านศรีสว่างเนาะพี่น้อง ทางทางก็บ่อยากค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ยก็เลยเต้นดอเต้นดอง <laughs>
โอ้เพิ่นย้ายร้านใหม่เด้อ
เต้นดองเต้นแดงโอ้ย
ร้านเพิ่นอยู่พุ่น
เอ้าสุดท้ายไปนำกันอ่ำล่ำ
มาพ้อกันโดยบังเอิญ
มาพ้อกันด้วยบังเอิญเลยพี่น้องเอ้ย
โดยบ่ได้นัดหมาย
บ่ได้นัดหมายกันเลย <laughs>
มาแต่เช้า
มาฮอดแล้ว ร้านเพอเพิ่น ยังเจ้าก็มากินเพอนี่ลุง
เด้มันคุ้มก็นะกูจะหาย
เออ มากินเพอ
กินยัง
เขาเฮียนอยู่ไสเด่น
เย็นอยู่อัน น้อง
น้องแต่นี่
ไหนลูกให้มันมา
เออ
เอ็งไหนลูกให้
อ๋อได้ลูกมาใหม่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เบิ่งอยู่บ่ลูก
<laughs>
เพียงอยู่ใกล้ๆเพื่อนอยู่ใกล้เพียงเองเห็นดิ
โอ้ หน้าตาหิวลุยอยู่จนจักปีจักหยังเดือนเลยนี่
ปีปลาย
ปีปลายอืม
บ่ลูก
ใส่มากระแรงกระแรงอีก
เอ้าเอ้า
<laughs> ของขายมันก็มีทั้งน้ำปงน้ำปั่นเลยพี่น้องเอ้ย
พอเปียห้าแต่ลูกพี่สองพัน
ทั้งน้ำปั่นเนาะ
มันมันร้อนบอก
ตัวมันร้อนแหละ
มีกล้วยอีกพี่น้องกล้วยสุกเขียว
เพ้อไหมค่ะเพ้อ อุ้ยวีจะได้กล้วยนี่
วีหนึ่งสาวพัน สาวพัน
เจ็ดสิบบาทค่ะเป็นเงินบาท นี่ค่ะอาหารว่าง
<laughs> เป็นใหญ่ร้านใหม่เนาะ
มีวันเย็นน้ำในแท่มาเบิ่ง แต่ว่ามันมันบ่ฮ้อนเลยบ่ค่อยอยากปานใด
โอ้หวานเย็นหาย
นี่คือกระแลมหลอดพี่น้องหวานเย็นอันเฮาเฮาปรุงเฮาอันยังหันเด้แล้วเฮามากรอกใส่อันนี้เอา
แม่น้ำ อืมต้มน้ำตาลน้ำหยังน่ะเนาะอืม
แมน
เพิ่นเฮ็ดร้านใหม่เข้ามาข้างในเลย
ใครสั่งยังนี่เลยนี่เพอคือกันเบิดบ่
อ๋อ
เฮ้ยเฮายังเอาอันนั้นเด้อเฮ้ยบ่เอาเพอเด้อเอาหมี่เด้อ
โตสิเอาหยังซะนี่
ถ้าเอาหมี่ฮะนะ
เฮาสิเอาข้าวเปียกเฮา เฮาสิกินข้าวเปียก
บรรยากาศดีดีเจ้าสิเอาเงินซะบ่จะยืมเงินซะบ่หรือยังก่อนเดี๋ยวนี้ หึ
ยืมเงินกันบ่
เขาคือบ่มีเงินวะ
มาเป็นเช้า
ยืมเงินกันจ่ายจ่ายเตี้ยวจ่ายเพอบ่เดี๋ยวนี้บ่
เอาเงินใบแสนกูเงินใบแสน
นี่นะผู้สิเลี้ยงก็นั่งลิ้นโทรศัพท์อยู่นี่น่ะ
เยอะ
<laughs> อุตส่าห์กันสอนกันมาอย่างดีว่าติ
สอบกันมาอย่าง
เตอะก็มาพี่
<laughs>
เตอะมาเตอะก็มากกว่า ใจใจมากเนาะ
สอนกันมาปัจจัยไผจ่ายมัน <laughs> อันไปเฮ็ดแขวอยู่ไสน่ะนิกเฮ็ดแขวอยู่ไส
ว่ามันถอนแขวมันสิได้แขวบ้องถอนออกสองเล่มมันว่าหมอสิ
เห็ดยวน บอกไก่ยวนนี่เด้
อันนั้นให้ได้มีทาง
ยวนสุขสมพร
โอ้สุขสมพร
ทอนสองกับบัง
อืม
ถอนผักซองเลยเลย
ทางลุงก็ทางเธอ
มา
ลุงผัวเขะหอกสอดเลยอันเขาเจ้าถอน
ทั้งลุ่มน่ะบ้องเลย
มันสิไปวองเลย
ก็บ้องเลย
เขาบ่ทันดึง
โอ้ยไปดึงเนี่ยได้ดึงกับข้างกับไตมันก็โหบเข้าปานนั้น
เอามันก็หอก
ดึงดึงของเฮานี่เบิดเจ็ดเล่มเนี่ย
บ่
เออสุดท้ายกันยังเรียนกันเด้
แซมาเบิ่งด้วย
เรียนบ่
อืม
ยิงใหญ่ละค่ะเด้ข้างหน้ามันกระทอนคือกัน
เออมันคือเขาวะ
ทั้งหน้านี่ก็ถอนทั้งข้างนี่ก็ถอน
แล้วมันก็ยังเรียงกัน
ผัดหมักจังได๋กูเห็นแล้วกูแล้วกินข้าวบ่ค่อยลงเลย
<laughs> บ่มักจั่งใดเนาะ แบบว่ามันแขวเฮามันซ้อนทางหน้าเด้เฮาก็เลยเอาออก
บ่แม่นแล้วว่าว่าใส่อันนี้ร้านไปใส่อันนี้
ละเช้าละเช้า มีแควห้าต่างหาก
ก็บ่มักคือกันนั่นแหล้วเจ็บ
แต่เจ็บหัวเยอะจะเปิดไมค์อยู่
เดินกันไปจ้าเดี๋ยวมันเดินกันไปจ้า ตามละซ้ำเราเท่าได้ก็เฮ้ยลืมเลย
หน้าตาอืม ชามละเท่าใด
สิบพันกี่
ชามละสิบพันกีบพี่น้อง
เป็นเงินบาท
เป็นเงินบาทเท่าใด
สามสิบบาท
สามสิบซะ
สามสิบ
เนาะ
อืม
สามสิบ
ทุกเลยอืม
สามสิบ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
อืมสามสิบห้าอะไร
อืม
จะแสบ ถ้าเราสามสิบห้า
เป็นตาแซ่บเนาะป๊า
มือมันยังคือมีแต่แผลเป็นม่วนเลย
ดโธ่ พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นข้าวเปียกเนาะ
ข้าวเปียกเนี่ย
คนคนลำบาก
อืม
เขาลืมบอกว่าเราได้ลวกอันเปื่อยแล้ว
จัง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 อีฉันนี่
พี่น้องกินเพลินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเพลินดอกน้องเฮาเป็นข้าวเปียก
มากินเพ
หน้าตาน่า
อันนี้ก็ข้าวเปียกคือ
อ
กินน่ากินจัง
กันบ่
เปียกคือกัน
<coughs> อ
เลย
เอากินเพือทางสั่งข้าวเปียก
ม
แม่มากินเพลินสั่งข้าวเปียก
เฮากินเพอผู้เดียว
เอากินหมี่ค่ะเส้นหมี่นะ
บ่เส้นเพอเฮา
ลุงดูกินยังสนะลุงดูเป็นยังคะ
ก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยว
น่ะไม่ใช่เผ็ดเลยเหรอ
กินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> มามาด้วยกันไม่เหมือนกันกินก๋วยเตี๋ยวอันนี้
เอาแหละ
ผู้หนึ่งว่าเพอผู้หนึ่งว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะภาษาลาวเฮาก็สิบอกว่าเพอเนาะ
กูละงงบ่ได้เลย
ภาษาไทยก็สิบอกว่า
ร้านนี้ก็สิเป็นครั้ง
สู
ก๋วยเตี๋ยว
แรกของนางสนีกับนางอันนี้เนาะ
แม่นเฮายังบ่ได้
แม่นครั้ง
เพราะว่าบ่เคยมา
มากินจักเทื่อพี่น้อง
แรกวาสนากินไปบ่จ้ะวะ
เรามากิน
เป็นครั้ง
ลายเด้อน้องดาวมันหวาน
บ่อยๆอยู่ร้านนี้
เฮาเห็นแต่เพิ่นมากินตลอด
เจ้เพิ่นบอกว่าแซ่บแซ่บเฮาก็อยากรู้ว่าแซ่บบ่เนาะเลยมากินครั้ง
นี่นะพญาลุง
โอ้ย
แรกแต่เฮาก็
อันนี้อะไร
มันหยอดเลย
ค่ะค่ะ มีมะนาวให้ขอด้วย
อืม
ขอมะนาวด้วยค่ะ
เอาเผ็ดๆไปเลย เผ็ดๆแซ่บๆ
โอ้ยกินน้ำมันจะอิ่มก่อนดีกว่า
คอยบอกกินอัน อันไม่ถูกได้คอยกินบ่เป็นจะในลูกศิษย์สิแหลน มีพี่น้องมี
ก็สิกินแบบเจ้คือว่าแล้วเฮาก็ได้เฮาก็บ่ค่อยถนัดเนาะ
อุ้ยมีคะน้าด้วย
อู้ใส่คะน้าให้ด้วย
เขา
เออละ
อ้าหน้าตาหน้าตา
กินจังซี่ได้พักเขาสิบิดลงจังซี่ได้
อืม
บ่ชอบกินเป็นหยอด
โอ้ยแบบนี้เลยอะนี่
แบบว่า อืมๆบ่มัก
มากินเพื่อสั่งข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย
บ้านป่าเนาะจักยังเลยบ้านป่า
บ้านป่าบ้านโคกนี่เนาะ <coughs>
เราต้องสื่อกันว่าเขาหาบ่เคยสั่งข้าวเปียกเพราะว่าบ่ค่อยมาแต่เขาทำข้าวเห็ดเป็นลงทานลงยังมากิน
อืม
ข้าวเปียกนะ
อืม
ข้าวผมบ่มักเพิ่ม
เฮาก็บ่มักเฮากินเพ้อยามใดแล้วเฮาบ่อยากเบิด
มันเร็วๆเนาะ
ไปแล้ว
ยังแล้ว
เพิ่มนะ
อันนี้ได้ซะอันนี้บ่แล้วติ
ข้าวเปียกคือบ่แล้ว
อืม
อืม
มันนุ่มๆนิ่มๆแม่น
มันหนุบๆคือแบบ
ส่วนมากกัน คนไทยบางคนเขาจะก็มักกันเส้นข้าวเปียกกัน
ใช่เขาเอิ้นน้ำเปลือง
เขาเอิ้นอิหยังว่าเขาเอิ้นหยังลุง
ว้าก็บ่
ข้าวเปียก
เอออิหยังปะ
เอิ้นข้าวเปียกคือกันนั่นแหละ
อืม
อืม
บ่
ก๋วยจั๊บ
โอ้
บ่แม่นก๋วยจั๊บก็ต่างหาก
อ้าว
แม่นบ่
เขาเจ้าเอิ้นอิหยังนะแบบหนึ่งอะนะ
อืม
คิดบ่ออกว่ะเขาเจ้าเอิ้นหยังพี่น้อง
เดี๋ยวให้พี่น้องบอกก็ได้ <laughs> ว่าเขาเจ้าเอิ้นหยังเนาะ
ยังน่าลืมบ่แม่นก๋วยจั๊บ
<coughs>
บ่แม่น
อืม
มีชื่ออีกแบบหนึ่ง
ชื่ออีกแบบใดอีกแหละ
เคยไปกินอยู่นะกะเส้นข้าวเปียกบ้านเฮานี่แหละเขาเจ้าเอิ้นแบบหนึ่ง
ภาษาเขาเปียกเขาก็งงเป๊กแล้ว
อันนี้บ่สุ
เจ้างงเลย พี่น้องกินพริกกว่าจักบาทพี่น้องเอ้ยคุยกับปีเนาะ
บ่ถอดหมวกดอกพี่น้องสิเสียทรงขออนุญาตเด้อพี่น้อง
<laughs> สิบ่งามบ่
อ้ายเฮา
<coughs>
บ่สม
ย่านแต่ส่งเสีย
ลุงเอาแม่น่ะมาแล้วของเจ้าน่ะ
ฮะ
นี่คือเฝอใช่ไหม
ก๋วยติก๋วยเตี๋ยวน่ะ
สั่งก่อนคือได้ทีหลังเนาะ
อิ๊วไม่ค่ะไม่ค่ะลำเอียง
บ่
เขาให้ลูกให้หลานกินก่อน
บอกเขาสิอันลูกตัวมันลูกหยาก่อน
ผู้ใหญ่กินนำหลัง
เขาเปียกมันอย่างมันอย่างถึงเนาะ
แม่น อืม
นั่งไปใส่มือนี่
กัดพริกเข้าไป
ออกหน้า
แซ่บเลยนะเจ๊ สมเจว่าวเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่สิ
สดละลายเลยน้องนัด
ฉันน่ะเซียนกินนะอยู่ที่ไหนแซ่บฉันบอกว่าแซ่บ
แม่น
เชียนกิน
ยังสดลายบ่ได้พี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่เนาะ
ร้านเปิดใหม่ในน้องไผ่มันก็ได้ไปกินจักเทื่อได้
บ่
แต่ร้านอยู่ในไปแล้ว
อืม
เจ้าน่ะไปกินเมื่อไหร่
ไปกินมาเบิดแล้ว
บ่แต่ในมุมนี่นะกินเลย
หน่วยบอกผีคณะพี่น้อง
ดีอยู่ในนี้
อืม เป็นจังไดแซ่บอยู่ลุง
โอ้ย ก็ให้กับตัวบ่ถือต้องไปลองด้วยรสชาติของตัวเองอะแหละ
อืม
แซ่บ คลิปนี้เฮาก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดได้พี่น้องเด้อไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี